มาเลยเอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งใส่สิยังไม่ทันได้เปิดเลย
ว้า มามามาหนึ่งสอง
เดี๋ยว อ้า
มันลงมาก่อน
มันลงมาก่อนอะ
ไม่เป็นไร
อย่าลืมกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ใบเตยค่ะ
น้องใบบัวค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะทำการทดลองที่น่าตื่นเต้นมากนะคะก็คือเอาลูกอมใส่ในน้ำอัดลมค่ะ
อื ม
เรามารับชมได้เลยค่ะ เปิด
เนี่ย
มาเลยเอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งใส่สิยังไม่ทันได้เปิดเลย
ว้า มามามาหนึ่งสอง
เดี๋ยว อ้า
มันลงมาก่อน
มันลงมาก่อนอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ๋อ
ก็มันเขย่าอ่ะเมื่อกี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันเอาแกะเลยค่ะ
เอ
เฮ้ยตื่นเต้น
้ย เปิดไม่ได้
ไปแล้ว
ใส่ไปอย่างนี้นะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โห
มัน
สรุปว่าได้ผลไหมคะ
ได้ผลค่ะเย้
นี่โอ้โหพี่ใบเตยใส่ลงไปกี่เม็ดอะ
ไม่หรอก ใส่ไปหมดเลยอะแต่ว่าอันนี้มีหลุดออกมา1 เม็ดนะคะ
โอเคสรุปว่าวันนี้เราทดสอบ สำเร็จใช่ไหมคะ
สำเร็จค่ะเย
เย้
มันอาจจะไม่สูงเท่าไหร่แต่มันพุ่งแรง
้ แต่มันพุ่งแรงมาถึง
สางแต่เปิดขวดแล้ว
โอเคค่ะสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน
สวัสดีค่ะเราขอไปเช็ดบ้านกันนะคะ
สวัสดีค่ะ